ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เกษตรกรทุกท่านนะครับ ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ ห่างหายไปหลายมื้อหลายเว็นนะครับ มื้อนี้มาอัพคลิปให้เบิ่งนะครับ ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ เป็นขี้ไก่ฟาร์มของมาจากพุ้นแหละครับ ทางภาคกลางนะครับ มาลงไว้สต็อกโกดังของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยอยู่มหาสารคามนะครับ มื้อนี้วันที่ 28 ธันวาคมครับ 2566 นะครับ เอามาสต็อกเตรียมขายหลังปีใหม่ให้พี่ให้น้องนะครับ หรือว่าช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ นะครับ หลังจากนี้นะครับ วันที่ 28 29 30 นะครับ ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยจะขนขี้ไก่จากฟาร์มของทางรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยมาลงไว้ที่ร้านอยู่โกดังมหาสารคามนะครับ เป็นจำนวนด้วยกันอยู่ประมาณห้าหกพ่วงนะครับ เอาไว้บริการพี่บริการน้องหลังเริ่มปีใหม่ปี 67 นะครับ เริ่มต้นพี่น้องสิบ่ต้องรอสินค้า บ่ต้องรอของนะครับ มาสั่งหม่องนี้จัดส่งให้ทันทีนะครับ บ่ว่าสิเป็นรถ 10 ล้อ รถกระบะ รถพ่วงนะครับ เฮาก็สิขึ้นจากตรงนี้แหละครับ ไว้บริการให้พี่ให้น้องนะครับ ตอนนี้พนักงานนะครับ ขนส่งนะครับ ขนส่งของเอกชนนะครับ รถรับจ้างของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย เพิ่นก็เตรียมเก็บผ้าใบนะครับ เก็บผ้าใบนะครับ ขี้ไก่นี่มาจากพุ้นนะครับ ทางชัยนาทนะครับ ชัยนาทนะครับ ขี้ไก่งาม ขี้ไก่หนัก ขี้ไก่ขี้หลายนะครับ นะครับ ผู้ใดอยากได้ราคาจัดส่งราคาปลีกก็ติดต่อกันเข้ามาครับ อัปเดตราคาปี 67 นะครับ ราคาก็ขยับขึ้นนะครับ 1 บาทถึง 2 บาทนะครับ ราคาส่งขยับขึ้น ราคาปลีกยังคงเดิมนะครับ 35 บาท 3 กระสอบ 100 บาทนะครับ พร้อมส่ง 100 กระสอบถึง 300 กระสอบนะครับ ส่วนราคา 6 ล้อ 10 ล้อขึ้นไป ก็เป็นราคาอีกราคาหนึ่งครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ใกล้ๆ จัดส่งหม่องใดนะครับ พื้นที่ตำบล อำเภอ จังหวัดใดนะครับ สอบถามกันเข้ามาเบิ่งครับ บ่ซื้อบ่ว่านะครับ สอบถามกันเข้ามาเป็นตัวทางเลือก เปรียบเทียบ หรือว่าได้หม่องใดถูก หรือว่าได้หม่องใดราคาถูกใจ จั่งซื้อนะครับ ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยเฮายินดีตอบคำถามให้ทุกท่านนะครับ ราคาจัดส่งนะครับ รับรองครับ ราคาบ่แพงครับ บ่สูงบ่แพงเกินไปครับ ของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย ราคากลางๆ นะครับ บ่มีมัดจำนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ จัดส่งนะครับ ภายใน 2-3 วันนะครับ ช่วงถ้าจัดขนส่งได้นะครับ จะเดินทางอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับ ถึงลูกค้านะครับ ขี้ไก่ช่วงปี 67 นะครับ ค่อนข้างที่จะราคาปรับโตขึ้นสูงนะครับ บาทหนึ่งถึง 2 บาทนะครับ พ่วงหนึ่งก็สิปรับขึ้นประมาณจัก 4,000 5,000 บาทนะครับ ต่อพ่วงนะครับ ขี้ไก่เทจานก็ราคาตอนนี้นะครับ หลังปีใหม่ 25,000 นะครับ เทเบ้านะครับ เทจานนะครับ ถ้าเป็นกระสอบนะครับ กระสอบละ 18 บาท 19 บาทแล้วเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดสั่งช้าราคาก็สิขึ้นสูงเด้ครับ ฮอดพุ้นละ ฮอดเมษาราคาสิขยับขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ คาดการณ์ว่าปีนี้ขี้ไก่ค่อนข้างที่จะราคาสูงแน่นะครับ หน้าฟาร์มคาดว่าจะตกอยู่กระสอบละ 20 กว่าบาทละครับ คิดว่านะครับ อันนี้เป็นราคาที่คาดการณ์กันเนาะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้ก็ติดต่อกันเข้ามาครับ สอบถามกันเข้ามาเบอร์โทรนะครับ 097 325 7575 นะครับ นะครับ สิเตรียมยกดัมนะครับ ดัมตัวลูกลงแล้วนะครับ พ่วงนี้นะครับ 1,850 กระสอบนะครับ ตัวลูกอยู่ที่ 1,000 กระสอบนะครับ ตัวแม่ 850 กระสอบนะครับ ไหลลงเรื่อยๆ นะครับ มีแตกมีขาดบ้างนะครับ ในการดำลงนะครับ แต่เวลาไปส่งให้ลูกค้าของเฮานะครับ รถพ่วงเฮาสิเผื่อแตกเผื่อขาดไปอยู่แล้วนะครับ ตรวจเช็คจำนวนก่อนขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนขึ้นนะครับ สินค้าที่ว่าบ่ครบนี่เป็นไปเปอร์เซ็นต์น้อยๆ นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ร่วมกันมานะครับ โปรดแยกนะครับ แม่ลูกนะครับ ที่ดำกองห่างๆ กันนะครับ นะครับ เฮาแยกจำนวนไปให้เรียบร้อยนะครับ การที่ว่าขาดเป็นร้อยหรือขาดหลายๆ หลักสิบหลายๆ นี่เป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าเฮาชั่งน้ำหนักออกทุกเที่ยว แล้วก็นับกระสอบในการก่อนขึ้นแล้วก็ตอนขึ้นนะครับ เป็นไปได้ยากนะครับ ที่จะสินค้าสิบ่ครบนะครับ แต่ว่าหากอาจสิมีกรณีที่อาจสิบ่ครบนะครับ หลักสิบนะครับ 10 กระสอบ 20 กระสอบอาจขึ้นได้ครับ เพราะว่าเป็นบางมื้อคนงานอาจจะขึ้นหลายพ่วง อาจสิเกิดการนับหลง แต่ว่าเฮาก็รับผิดชอบให้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้เฮาเผื่อเกินเผื่อขาดไปอยู่แล้วครับ 40 กระสอบนะครับ ถึง 50 กระสอบนะครับ ต่อพ่วงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ ประสงค์ที่จะอยากสั่งซื้อก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยของเฮาก็ยินดีให้บริการพี่บริการน้องคือเก่าครับพี่น้อง ลงตัวลูกเสร็จแล้วครับ เนี่ยใช้เวลาบ่ดนนะครับ ประมาณ 10 นาทีนี่นะครับ อยู่ประมาณนี้ เขาเอิ้นว่ากินง่ายกินหมูนะครับ มาลงอยู่ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย สาขามหาสารคาม โกดังใหญ่นะครับ สำหรับพี่น้องรถบรรทุกขนส่งนะครับ ผู้ใดมาลงอยู่นี่ โอ้ สบายครับ ใช้เวลา 10 กว่านาที ดำลงเรียบร้อยนะครับ สิไปรับงานต่อก็รวดเร็วทันใจนะครับ บ่ต้องย้านนะครับ ลานกว้างนะครับ ตีลังกากลับก็ได้ครับ รถพ่วงเฮาครับ ลานกว้าง กว้างขวางนะครับ หลังจากที่ดำตัวลูกเสร็จแล้วนะครับ เฮาสิมาลงตัวแม่นะครับ ตัวลูกได้ถอดไปแล้วนะครับ พุ้นล่ะครับ อยู่ด้านหน้าโกดังข้างๆ นะครับ ถอยตัวแม่มาลงนะครับ มาลงไว้จุดนี้นะครับ เพราะว่าอีกหลายพ่วงสิมาลงอีกมื้อสองมื้อนะครับ 29 30 นะครับ รถสิเข้ามานะครับ รถ บ่ว่าสิเป็นทั้งรถทั้งร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยก็สิเข้ามาหยุดปีใหม่กันนะครับ ก็สิขนขี้ไก่มานำนะครับ ลงตัวแม่นะครับ 850 กระสอบ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนจิตสนใจอยากได้ปุ๋ยขี้ไก่แกลบเป็นยกพ่วงซี้ก็ติดต่อกันเข้ามาครับ ราคายกพ่วงนะครับ กระสอบละ หลังปีใหม่นี่รวมส่งนะครับ ราคาเริ่มต้นที่กระสอบละ 26 ถึง 28 บาทนะครับ แล้วแต่พื้นที่จังหวัดนะครับ ลงเสร็จแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ